ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินพนักงานราชการ ตำแหน่งครูกศนตำบล ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างห้วงเวลา หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเดือนเพ็ญชาวนายก ปฏิบัติงานในตำแหน่งครูกศนตำบลป่าพุทรา สังกัดกศนอำเภอขานุวรักษบุรี กศนตำบลป่าพุทรา พื้นที่ตั้ง อาคารเก่าอบต.ป่าพุทรา หมู่ที่เก้า บ้านวังพับ ตำบลป่าพุทรา อำเภอขานุวรักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร งานขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ยี่สิบแปด คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สามสิบสอง คน ยอดผู้เข้าสอบนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ยี่สิบแปด คน เข้าสอบ ยี่สิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดหนึ่งสี่ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน สามสิบสอง คน เข้าสอบ ยี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดหกสอง งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรอาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพป้องกันโควิด สิบเก้า จำนวน สิบ ชั่วโมง ผู้เรียนจำนวน หก คน ผู้เรียนสามารถใช้ความรู้และทักษะที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ คิดเป็นร้อยละร้อย และมีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรอาชีพระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียน หลักสูตรช่างก่อสร้าง จำนวน สามสิบเอ็ด ชั่วโมง ผู้เรียนจำนวน สิบสอง คน ผู้เรียนสามารถใช้ความรู้และทักษะที่ได้รับไปใช้ประโยชน์คิดเป็นร้อยละร้อย และมีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้แก่ โครงการให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกฎหมายจราจร เป้าจำนวน หก คน ผลการดำเนินงานจำนวน หก คน ผู้เรียนสามารถใช้ความรู้และทักษะที่ได้รับไปใช้ประโยชน์คิดเป็นร้อยละร้อย และมีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้แก่ โครงการส่งเสริมความรู้และเสริมสร้างอาชีพให้กับวิสาหกิจชุมชน เป้าจำนวน ห้า คน ผลการดำเนินงานจำนวน ห้า คน ผู้เรียนสามารถใช้ความรู้และทักษะที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ คิดเป็นร้อยละร้อย และมีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้แก่ โครงการศึกษาดูงานโคกหนองนาโมเดลตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป้าจำนวน สี่ คน ผลการดำเนินงานจำนวน หก คน ผู้เรียนสามารถใช้ความรู้และทักษะที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ คิดเป็นร้อยละร้อย และมีความพึงพอใจโดยรวมอยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละร้อย งานตามอัธยาศัย กิจกรรมที่จัดในรอบที่หนึ่ง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้แก่ หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน เป้า แปดสิบ คน ผู้ร่วมกิจกรรม แปดสิบ คน คิดเป็นร้อยละร้อย สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดประชาชน เป้า ยี่สิบห้า คน ผู้ร่วมกิจกรรม ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย บ้านหนังสือชุมชนตำบลป่าพุทราจำนวนสองแห่งได้แก่ หนึ่ง บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่เก้า บ้านวังพับ สอง บ้านหนังสือชุมชนหมู่ที่แปด บ้านบึงกอก การดำเนินงานตามนโยบาย หนึ่ง โครงการกศน.ปักหมุดสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส กศน.ตำบลป่าพุทราดำเนินการขับเคลื่อนการสร้างโอกาสและการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพสำหรับคนพิการ ภายใต้นโยบายปักหมุดคนพิการสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ทั้งสิ้น สิบห้า คน ดำเนินการลงพื้นที่สำรวจและกรอกข้อมูลตามแบบที่กำหนด มีผลสำรวจจากการปักหมุดดังนี้ ไม่พบตัวตนจำนวนสองคน เสียชีวิตจำนวนสามคน ไม่ต้องการรับการช่วยเหลือทางการศึกษาจำนวนสิบคน โครงการรับเงินเยียวยา ด้วยสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร ให้สถานศึกษาดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและส่งรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับความช่วยเหลือโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาวะค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รายชื่อผู้มีสิทธิ์รับจากสำนักงานกศน.จังหวัดจำนวน สามสิบสอง คน จากการตรวจสอบคุณสมบัติมีผู้มีสิทธิ์รับจริงจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน ไม่มีสิทธิ์รับจำนวน สิบเอ็ด คน การจัดการเรียนการสอนภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า การดำเนินงานภายใต้วิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ความปกติใหม่ หรือ New Normal ครูและผู้เรียนต้องปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามสภาพความพร้อมทั้งภายในและภายนอก การเรียนรู้ทางไกลและการใช้เทคโนโลยี เพื่อการเรียนรู้กลายเป็นความปกติใหม่ ของการจัดการศึกษา สถานศึกษาได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดการศึกษาและการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ แบบ Infinity สอง จัดระบบช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล ด้วยกิจกรรมเช่น เยี่ยมบ้าน กรต มอบสื่อความรู้เกี่ยวกับโควิด สิบเก้า สาม เพิ่มช่องทางการติดต่อระหว่างครูผู้เรียน หลากหลายช่องทาง ไลน์กลุ่ม เฟซบุ๊ก เป็นต้น สี่ พบกลุ่มภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด ห้า ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้การป้องกันตนเองและคนใกล้ชิด ให้รู้จักวิธีการป้องกันตนเองจากการติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง แฟ้มเกียรติบัตรการพัฒนาตนเอง เป็นวิทยากรโรงเรียนผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลสลกบาท ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า ในรายวิชาภูมิปัญญาท้องถิ่นและการส่งเสริมทักษะอาชีพ ระดับปรัชญาชั้นต้นและชั้นกลาง รวมจำนวน สิบห้า ชั่วโมง ผ่านการอบรมโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมเพชรโฮเทล เป็นผู้ช่วยวิทยากรการอบรมโครงการส่งเสริมผู้เรียนด้านพัฒนาความรู้ความเข้าใจ ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ อุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้า ผ่านการอบรมปฏิบัติการหลักสูตร พัฒนาสมรรถภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กศน สู่ความเป็นเลิศด้านดิจิทัลเทคโนโลยี ตามมาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานที่ภาคภูมิใจ Best Practice ประสบความสำเร็จได้เพราะความร่วมมือของนักศึกษาที่เข้าร่วมการสอบกลางภาคเรียนที่ สอง สองพันห้าร้อยสิบสี่ และได้รับการสนับสนุนจากกศน.อำเภอขานุวรักษบุรี และผู้ปกครองของนักศึกษา โดยมีกศน.ตำบลปะพุทราเป็นผู้ดูแล คอยช่วยเหลือสนับสนุนในการทดสอบครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากนักศึกษากศน.ตำบลปะพุทราทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย รวมจำนวน สี่สิบห้า คน จากยอดจัดตั้งกลุ่ม หกสิบ คน เป็นอย่างดียิ่ง